ชีวิตหลังอุบัติเหตุไม้ล้มทับหลังของจันดีแพงชัย วัย สี่สิบแปด ปี ที่เป็นผู้ช่วยรับจ้างตัดต้นไม้ แต่ด้วยการสื่อสารไม่เข้าใจ จึงเป็นเหตุให้ถึงวันนี้กว่า ห้า ปีแล้ว ที่นายจันดีพิการเป็นอัมพาตครึ่งตัว
การสื่อสารระหว่างคนตัด กับคนที่อยู่รอบข้างนะครับ สื่อสารกันไม่ชัดเจน ต้นมะม่วงล้มนะมีอยู่กิ่งใหญ่ที่เป็นกิ่งแขนงนะไปฟาดลำตัวคุณจันดีนะครับ จนทำให้ ไขสันหลังแตก
กับชีวิตที่พิการไร้ญาติและไร้บ้าน ไม่มีใครต้องการในบ้านเกิด จึงกลับมาอาศัยน้องสาวอดีตภรรยาที่เลิกราไปแล้ว ที่เต็มใจให้ชายคาบ้าน ต่อเติมเป็นที่พัก แต่ด้วยพิการหนักจะลุกนั่งก็ยังไม่ได้ จึงต้องอาศัยเพื่อนบ้านและผู้นำชุมชนช่วยเหลือ
ในส่วนของนายจันดีนะครับก็ อย่างที่ เห็นนะครับมีในส่วนของสภาพร่างกายนะครับที่ ไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะครับคือนอนติดเตียง
ก็สร้างเป็นเตียงให้ค่ะทำเป็นเตียงให้ แล้วก็พยายามที่ว่าคุยเพื่อให้กำลังใจแล้วก็ให้เขาเนี่ยฝึก ฝึกโดยที่ว่าใช้เตียงนี้ค่ะขยับแขนขยับขาซึ่งในปัจจุบันนี้พัฒนาการเขาดีขึ้นนะเขาสามารถที่จะลุกนั่งได้แล้ว
ด้วยกำลังใจที่หลั่งไหลมา ก็เผื่อว่าชีวิตของจันดีจะมีหวัง ให้ลุกนั่งขึ้นมาได้บ้าง เพราะชีวิตในทุกขเวทนานี้ ยังต้องสู้ต่ออีกแสนยาวไกล
มั่นใจได้อะค่ะว่าคือเงินที่ท่านบริจาคมาทางเราเป็นด้านที่อยู่อาศัยแล้วก็ ด้านการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้ของคุณลุงจันดีอะค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขอเชิญชวนครับช่วยกัน ทำให้ ดีขึ้นในความเป็นอยู่ ที่มั่นคงแข็งแรงเพราะว่า ก็เห็นอยู่นะครับความเดือดร้อนทุกคนไม่ต้องการ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท คณะผู้บริหาร ร่วมสมทบ ห้าพัน บาท และผู้มีจิตเมตตา ร่วมสมทบอีก หนึ่งพัน บาท ร่วมเป็นกำลังใจให้นายจันดีแพงชัย ได้สู้ต่อไปอย่าได้ท้อ ในโชคชะตาที่แสนทุกข์ยากนี้